ก็ยื่นเรื่องให้ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยตรวจสอบว่าการที่ปปช.ส่งสำนวน การสอบสวนคดีอาญานะฮะ
ครับ
มายังพนักงานสอบสวนแห่งชาติเนี่ย ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับ ซึ่งสมาคมเนี่ยเราเห็นว่า
อืม
มันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพราะฉะนั้นสำนวนการสอบสวนที่ปปช.ส่งมาให้เนี่ยนะครับเมื่อไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดก็หมายความว่าขัดกฎหมาย
ครับ ฮะ
เมื่อขัดกฎหมายเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าจะทำให้พนักงานสอบสวนของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยสอบสวนไม่ชอบ เมื่อการสอบสวนไม่ชอบพนักงานอัยการก็จะไม่มีอำนาจฟ้องตามวิทยา
อืม
120 ครับ
ครับ
ก็หมายความว่า ฟ้องไม่ได้เพราะไม่มีอำนาจ
ครับ
ตรงนี้เป็นประเด็นข้อกฎหมายครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ เราจะต้องขอให้ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยท่านใช้อำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินได้ตรวจสอบว่าการกระทำหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.ที่ส่งมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ชอบด้วยบทบัญญัติของกฎหมายหรือไม่
อืม แล้วทาง ตัวแทนของผู้ตรวจการแผ่นดินรับเรื่องแล้วก็
ท่านประธานได้รับเรื่องมาแล้วครับ
ท่านประธานรับเรื่องแล้วใช้เวลาในการตรวจสอบนานแค่ไหนฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องของทางผู้ตรวจการแผ่นดินครับผมไม่ได้ก้าวล่วง
อ่ะ อืม ครับครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ผมพันตำรวจเอกดร.มนัส ทองช่วยในฐานะเลขาธิการสมาคมพนักงานสอบสวนนะครับขออนุญาตนำเรียน เรื่องที่มาร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินวันนี้นะครับ สืบเนื่องปัญหา มาจาก คณะกรรมการปปช.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระนี่นะครับที่ตั้งขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 2542 เนี่ย ซึ่งต้องรับผิดชอบดำเนินคดียาที่มีการกล่าวหากับเจ้าที่ของรัฐทุกระดับหรือตุลาการศาลปกครอง แทนพนักงานสอบสวนตำรวจตั้งแต่ปี 2542 นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากอาจจะปริมาณคดีเขาเยอะอะไรเงี้ยก็มีการส่งมอบมาให้พนักงานสอบสวนซึ่งในปัจจุบันเนี่ย พนักงานสอบสวนก็เห็นว่าพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจนะที่จะดำเนินคดีไปก็ อัยการก็อาจจะไม่มีอำนาจฟ้องจะเกิดความเสียหายต่อการกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของประเทศโดยรวมก็เลยร้องทุกข์ร้องผ่านมาทางสมาคมนะครับ สมาคมก็ได้นำเรียนทางสำนักงานชาติมา เป็นระยะระยะนะทำความเห็นขึ้นไปนะครับสำนักงานชาติก็ กำลังประชุมแล้วก็ทราบมาว่าก็มีแนวความเห็นคล้ายๆกับของคือแนวเดียวกันแหละครับของสมาคมทางนี้ผมก็อยากจะ กราบเรียนท่านประธานแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมในส่วนของ ผู้ตรวจการแผ่นดินสั้นๆประมาณสัก10 นาที 15 นาทีนะความเป็นมาที่ท่านประธาน ได้กรุณาสอบถามเมื่อกี้นะครับประการแรกก็ เชิญสไลด์ต่อไปครับ สมาคมพนักงานสอบสวนเนี่ยมี การจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลมา10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็มีบทบาทมากในการปฏิรูป งานกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ชุดของท่านพลเอกบุญสร้าง เราก็ไปให้ข้อมูลนะครับเรื่อยมา เพราะว่าเราเป็นองค์กรอิสระนะครับ เราไม่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของราชการ และก็เรามีผู้เชี่ยวชาญเยอะมาก เราค่อนข้างจะ เชิงสร้างสรรค์ที่จะเพื่อพัฒนาประเทศทุกด้านเลยในเรื่องการอำนวยความยุติธรรมงั้นเราค่อนข้างมีบทบาทตรงนี้ ก็นำเรียนว่าวัตถุประสงค์ของสมาคมที่จัดตั้งขึ้นมามี 9 ประการ แต่ผมนำเรียนต่อท่านประธานว่าที่สำคัญ อยู่ 3 ประการก็คือสมาคมมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมและร่วมมือกับส่วนราชการในการปรับปรุงแก้ไขระบบราชการนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนส่งเสริมให้พนักงานสอบสวนมีโอกาสร่วมกันปฏิรูปและพัฒนาระบบงานสอบสวน โดยเฉพาะการอำนวยความยุติธรรมในชั้นเจ้าพนักงาน เพื่อประโยชน์ต่อ สมาชิกต่อสังคมและประชาชนทั่วไปนะครับ ประการต่อมามีวัตถุประสงค์ในการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทุกองค์กรที่มีผลกระทบต่อประชาชนหรือสังคม นะครับ อีกประการหนึ่งเป็นตัวแทนสมาชิกในการติดต่อสัมพันธ์กับสมาคมหรือสถาบันอื่นใดทั้งในและนอกประเทศ โดย สมาคมมีความเป็นกลางทางการเมืองนะครับ ท่านเชิญสไลด์ต่อไปครับ นี่คือวัตถุประสงค์นะคราวนี้ปัญหาที่ทางสมาคมทำหนังสือร้องทุกข์ต่อ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็จะ เท้าความเป็นมาก่อนนะครับ ว่าประเทศไทยเรานั้นเนี่ย นโยบายในการปราบปรามการทุจริตเห็นชัดเจนตั้งแต่สมัย รัฐบาลของท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ครับท่าน คือตอนนั้นก็มีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ 2518 ตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่ง คือคณะกรรมการปปปนะครับคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการ ประพฤติมิชอบของราชการ แต่คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย ไม่เป็นองค์กรอิสระครับ เพราะว่าสังกัดสำนักนายก เพราะฉะนั้นการที่ไป ตรวจสอบบางทีก็ติดขัด ประการสำคัญประการที่2ครับท่านคือ คณะกรรมการปปปเนี่ยยุคนั้นไม่มีอำนาจสอบสวนคดีอาญา เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกล่าวหานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนักการเมืองข้าราชการทุจริตต่อหน้าที่เนี่ย ก็ส่งให้ตำรวจสอบสวนในคดีอาญานะครับ เพราะการดำเนินคดีอาญาที่มีการกล่าวหาข้าราชการทุจริตต่อหน้าที่ในยุคนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในความรับผิดชอบของพนักงานสอบสวนตามปวิอาญามาตรา 121 ครับเชิญสไลด์ต่อไปเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยประเทศไทยก็เข้าสู่ เสรีภาพก็เบ่งบานขึ้นการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐความโปร่งใสก็เน้นมากขึ้นนะครับ ยุคนั้นนะ รัฐในยุคนั้นก็เห็นว่าจะต้องตั้งองค์กรมาตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐขึ้นมาให้เป็นองค์กรอิสระก็เลยต้องยกเลิกคณะกรรมการปปป.นะครับตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติครับเชิญครับ ก็ถูกยกเลิกไปพอยกเลิกปุ๊บเนี่ย ก็ตั้งคณะกรรมการปปช.ขึ้นมานะครับเป็นองค์กรอิสระนะครับเป็น Independent Organ ซึ่งจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2542 นะครับพิมพ์ผิดไป ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ 2540 ในมาตรา 301 มาให้ตั้งองค์กรอิสระมาตรวจสอบอำนาจรัฐนะครับมาตรา 329 บอกต้องตั้งภายใน 2 ปีเพราะฉะนั้นพอปี 42 ก็เลยมีตั้งปปช.ขึ้นมา ให้มีหน้าที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ ดำเนินคดีอาญากับผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในความผิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการการทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีคณะกรรมการปปช.ขึ้นมาจึงตัดอำนาจการสอบสวนคดีอาญากลุ่มนั้นของพนักงานสอบสวนตำรวจแห่งชาติไปคือพนักงานสอบสวนแห่งชาติถ้ารับแจ้งก็ต้องส่งให้ปปช.ภายใน30 วันครับ ตั้งแต่ปี 42 เป็นต้นมาเชิญครับ คราวนี้เนี่ย สมาคมก็มีการศึกษาวิจัยว่า นับแต่ตั้ง องค์กรปปช.มาตอนนี้ก็ท่านประธานครับน่าจะ20 กว่าปีก็ยังไม่สามารถที่จะ รองรับไอ้คดีประเภทนี้ได้เต็มที่นะครับพูดกันเนี่ยเราก็ไม่ใช่เบลม เราก็มาวิเคราะห์เราทำวิจัยว่า รัฐะในขณะนั้นรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้เตรียมข้อมูลอย่างน้อยเนี่ย5 ประการเนี่ยก่อนที่จะตั้งปปช.เช่นเดียวกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยคุณต้องเทรนต้องฝึกกันก่อนทุกที่แหละครับแม้แต่อัยการเองเนี่ยจนบัดนี้นะครับเขายอมรับว่าเขายังไม่พร้อมที่จะสอบสวนอัยการ เพราะเขาไม่ถูก train มาเพื่อสืบสอบเขาถูก train มาเพื่ออ่านสำนวนร่างฟ้องสืบว่าความในศาลหลายองค์กรมากครับท่านประธานครับที่รับผิดชอบงานประเภทสืบสอบแล้วก็ไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะไม่ได้ train คนมา อย่างของตำรวจเราจำจะต้องอยู่ระบบกึ่งทหารอยู่เพราะว่างานตรงนี้มันพลเรือนเพียวๆเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพครับมันงาน24 ชั่วโมงงานสั่งการบังคับบัญชางานทีมเวิร์กไม่ใช่นั่งวินิจฉัยประชุม อย่างเดียว ตอนนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยควรอย่างนี้ครับ ประการแรกควรสำรวจปริมาณคดีในช่วง3 ปีที่ผ่านมาก็คือปี 41 40 39 ที่ตำรวจเคยสอบสวนคดีกลุ่มนี้มาเนี่ยว่ามันมากแค่ไหนเป็นหมื่นเป็นหมื่นแน่นอนครับเจ้าที่รัฐถูกกล่าวหาผู้ใหญ่บ้านถูกกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเนี่ยลูกจ้างประจำถูกกล่าวหาเนี่ยเยอะมาก คุณต้องรู้ปริมาณงานก่อน สองก็คือคุณต้องทำความเข้าใจลักษณะงานมันเป็นยังไง นะที่จะให้ เก้าอรหันต์ปปช.ที่เอามาจากผู้ทรงวุฒิมาสายงานเนี่ยถามว่าจริงๆฟังก์ชันเนี่ยบางทีไปเอามาจาก ผู้พิพากษาเนี่ยผู้พิพากษาท่านไม่ได้ถนัดในเรื่องชั้นสอบสวนเลยครับท่านเพราะท่านถนัดว่าคู่ความคุณสู้กันเอง มานั่งวินิจฉัย เพราะฉะนั้นต้องศึกษา job description ว่างานสืบสอบงานไต่สวนนี่มัน nature of work มันเป็นยังไง ตรงนี้เราไม่ทำ ประการที่ 3 ก็คือ ศึกษาว่าแล้วระบบงานสอบสวนของตำรวจเขาทำยังไงเขาถึงทานรับรองรับได้มาเป็นหลายทศวรรษเนี่ยไอ้คดีพันอย่างนี้เนี่ย ไม่ทำ ประการที่ 4 ครับ ต้องจัดระบบกระบวนการไต่สวนของปปช.ให้ใกล้เคียงกับ องค์กรที่เขาเคยทำก็คือตำรวจ ว่าเขาทำอะไรอย่างนี้นะไม่งั้นเอาไม่อยู่นะคดีมันจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะ และประการสุดท้ายนะฮะกระบวนการสรรหาบุคลากรเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์ด้วย นะฮะ Put the right man to the right job เนี่ยอันนี้ครับถ้าเผื่อรัฐบาลขณะนั้นเนี่ยฮะก่อนตั้งปปช.ผมว่าท่านเตรียมข้อมูลพวกนี้นะฮะแล้วก็ ผมว่าน่า จะรองรับงานได้พอสมควรเชิญครับปรากฏว่าพอตั้งปปช.มาเนี่ย เขาจะทำไงครับเก้าอรหันต์ที่มันนั่งกันอยู่เนี่ยไม่รู้ก็คือตั้งอนุไต่สวนขึ้นมาตั้ง sub-committee ขึ้นมาอีกผมก็เคยเป็นอนุไต่สวนนะครับท่านประธานก็เคย เพื่อรวบรวมหลักฐานแล้วก็ตอนนั้นเขาก็เอาตำรวจไปช่วยผมก็เคยไปช่วยอยู่หลายคดีนะครับเชิญต่อครับ คราวนี้อันนี้สำคัญนะท่านอันนี้คือความเห็นของคนของในปปช.เมื่อปี 60 นี่เอง ก่อนที่จะพรบปปช.ปัจจุบันใช้เนี่ยเขาก็จะมีกระดานความคิดเห็นเห็นไหมครับแม้แต่คนเจ้าหน้าที่ของปปช.เองเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างเนี่ยเขาคอมเมนต์เมื่อวันที่ 3 เมษายนปี 60 เขาบอกว่ากระบวนการไต่สวนของปปช.มีขั้นตอนเยอะมาก มีตั้งคณะอนุจัดทำวาระการประชุมเน้นรูปแบบกระบวนการทางธุรการเยอะมากเมื่อเทียบกับพนักงานสอบสวนทำให้กระบวนการในการดำเนินคดีล่าช้านี่แหละครับนี่คือภายในของเขาทุกอย่างรวมศูนย์เข้าสู่ส่วนกลางทุกเรื่องซึ่งน่าจะกำหนดให้เป็นแนวทางเดียวกับปวิยามากกว่านะแล้วเห็นด้วยกับที่จะให้อะไรยุบปปช.จังหวัดอะไรเขาเนี่ย อันนี้คือคนในของเขาเขาคอมเมนต์มาเชิญต่อครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยฮะเมื่อวันที่ 13 เดือน 3 ปี 60 เนี่ยอันนี้ก็คนภายในของเขาอ่ะเขาบอกว่าควรกำหนดระยะเวลาการดำเนินการไต่สวนของปปช.ไว้ด้วยจะกี่ปีก็แล้วแต่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปปช.ทำคดีได้ช้ามากจนหลายคดีขาดอายุความหรือบางครั้งก็เงียบหายไปเฉยๆทำให้ขาดความน่าเชื่อถือและไม่ส่งเสริมการป้องกันปราบปรามทุจริตที่น่าเชื่อถือครับเชิญต่อครับอันนี้คือคอมเมนต์คนของเขาเอง อันนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับปี 60 เนี่ยก็คอมเมนต์เหมือนกันว่าปปช.เนี่ยทำหน้าที่คล้ายคลึงกับอัยการหรือพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นงานเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและมีการใช้อำนาจตามกฎหมายหลายประการแม้จะมีภารกิจอื่นด้วยก็ตามดังนั้นควรกำหนดคุณสมบัติของคณะกรรมการปปช.เสียใหม่ให้สูงกว่าเดิมกล่าวคือต้องให้มีความรู้และประสบการณ์ด้านกฎหมายอาญาเป็นหลักต้องมีความรู้ประสบการณ์ด้านอื่นด้วยแต่เชิญต่อครับอันนี้คือคอมเมนต์ภายในเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น public นะไม่ได้เป็นเรื่องลับอะไรที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่เอามาจาก ของกฤษฎีกา คราวนี้ ความเป็นมาอย่างนี้ครับท่านประธานแต่เดิมเนี่ย พอตั้งมาปี 42 คดีก็ค้างมากนะครับทำไม่ทันเนี่ยคราวนี้พอพลเอกสนธิบุญยกลินได้ ยึดอำนาจตอนนั้นก็มีประกาศคปคที่ผมนำเรียนเนี่ยว่าในข้อ 6 นะให้อำนาจปปชเนี่ยอย่างอิสระโดยไม่ต้องมีหลักเกณฑ์ใดๆเนี่ยส่งมอบสำนวนให้กับตำรวจเขาก็เริ่มระบายสำนวนออกมาได้
ได้ทางระบาย
นั่นคือปี 49 นะครับตั้งแต่ 30 กันยายน 49 แม้กันนั้นก็ตามครับแม้ว่าปปชอาศัย
เรา ส่งมา
ประกาศคปค
ดำเนินการ
ฉบับนี้เนี่ยในการส่งมอบให้โดยอย่างอิสระแต่ก็มีการสู้คดีครับนี่คือที่น่ากังวล จำเลยก็ต่อสู้กันถึงฎีกาเลย ว่าการที่อัยการโจทก์มาฟ้องโดยสำนวนที่ปปชมอบหมายตำรวจทำเนี่ยใช้ไม่ได้
อัยการโจทก์คือตำรวจหรือปปช
อัยการ อัยการของเราเนี่ยครับ
คือสำนักงานอัยการเรา
สำนักงานอัยการคืออย่างนี้ครับดีที่ท่านประธานคดีนี้เกิดที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา มีการมาแจ้งความกล่าวหาว่าครูหรือผอ.โรงเรียนเนี่ยทุจริตในเรื่องจัดซื้อจัดจ้างอะไรสักอย่าง ตำรวจก็ส่งไปปปช.ปปช.ก็มอบหมายโดยอาศัยคำสั่งคปคข้อ 6มาให้ตำรวจทำตำรวจก็ทำเสร็จก็ส่งให้อัยการจังหวัดตะกั่วป่าศาลจังหวัดตะกั่วป่าอัยการก็ฟ้องพอฟ้องปุ๊บจำเลยก็สู้ว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องปรากฏว่าสู้ไปถึงสู้กันถึงฎีกาที่ถึงฎีกาเพราะศาลอุทธรณ์ภาค 8เนี่ยวินิจฉัยว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องเพราะคดีนี้ปปชต้องทำไม่ใช่ตำรวจแต่ศาลฎีกาก็มาดูเอ้ยมัน มีข้อ 6 ของปปคน่ะคือศาลฎีกาก็ต้องโอบอุ้มมาแล้วไม่งั้นเสียหายหมดใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า เขามีอำนาจเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นั่นคือสู้แต่ปัจจุบันนี้ประกาศนี้เลิกไปแล้ว เชิญต่อครับ
ประกาศนี้มีผลยกเลิกไปแล้ว
เลิกแล้วครับ
เขากำหนดไว้ไงฮะคือมีระยะเวลา
อ๋ออย่างนี้ครับ
เลิก
ประกาศนี้เมื่อปปชปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
ครับถ้าน้องๆดูในมาตรา 3 ต้นๆให้เลิกไอ้คปคนี่เลยเพราะว่า ถ้าที่ทราบมาเนี่ยคณะที่ร่างรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยชุดอาจารย์มีชัยก็บอกว่าปปชต้องทำเอง จะใช้ไอ้คปคนี้มอบโดยอิสระไม่ได้ แต่ถ้าจะมอบต้องมีหลักเกณฑ์เดี๋ยวผมจะนำเรียนมันมีหลักเกณฑ์สำคัญอยู่3ประการเมื่อกี้พูดไปทีแล้วคราวนี้ทำไมครับรัฐก็เห็นใจปปชว่าโอ้โหนี่คุณไม่ไหวอะนะฮะทำไม่ไหวก็เลยตั้งปปทมาอีกเมื่อปี 51เนี่ย ยุคของหลังจากนั้นเนี่ยมีพระราชบัญญัติไอ้ มาตรการฝ่ายบริหารเนี่ย ให้ดำเนินคดี ที่อยู่ในอำนาจของปปชบางส่วนบางระดับรู้สึกว่า ท่านวีรวิทย์ก็เป็นอนุไต่สวนของปปทอยู่ คือผมกำลังนำเรียนท่านประธานว่าเขาก็สร้างมุ้งเล็กของปปชขึ้นมาให้ช่วย นะฮะคือเขาเห็นว่าคุณน่าจะพอกไว้เยอะแล้ว ไอ้เนี่ยก็ใช้ได้เรื่อยมาเยอะมากเชิญต่อครับ ปรากฏว่าพอลุถึงปัญหาปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 60 ในมาตรา 234 วรรคท้ายนี่ก็บัญญัติว่า ก็เห็นใจ ก็ยังมอบได้อยู่นะแต่ต้องมีหลักเกณฑ์3ประการดังนี้คือในมาตรา 34 วรรคท้ายเนี่ยบอกว่า ไอ้หน้าที่ของปปช.ตามวงเล็บ 1 2 3 4 ก็อาจจะมอบได้นะ ในกรณีนี้หนึ่งต้องเป็นกรณีจำเป็นครับท่าน นะก็คือต้องเพื่อประโยชน์ความยุติธรรมหรือเพื่อให้ได้มาเพื่อประโยชน์ในการไต่สวนข้อเท็จจริง ไม่ใช่จำเป็นเพราะว่าโทษนะทำไม่ทัน สำนวนค้างมันไม่ได้ แต่ต้องเพื่อว่าถ้ามอบแล้วมันได้ความยุติธรรมมากขึ้นกว่าเดิม ถึงจะได้นะครับ วันนั้นผมนำเรียนท่านบูลเห็นด้วยว่ามันต้องเพื่อประโยชน์ความยุติธรรมนะคุณไม่ใช่จำเป็นว่าคุณทำไม่ไหวนะไม่งั้นตำรวจที่เขาทำสำนวนค้างเขาก็โยนบ้างสิเขาก็ยังทำกันอยู่เนี่ยนะยังสู้กันอยู่เนี่ยตำรวจเนี่ยที่บอกสำนวนค้างฆ่าตัวตายกันอยู่เนี่ย เขามอบไปไม่ได้เขาต้องทำประการต่อมาครับ ที่จะมอบเนี่ยรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะ ถ้าคดีเล็กน้อยเนี่ยมอบได้เพราะร้ายแรงเนี่ยคุณต้องทำเพราะคุณเป็นองค์กรอิสระคราวนี้ไอ้เรื่องร้ายแรงครับมันมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ความเห็นของอัยการก็ชี้มาเลยเรื่องนี้เราก็หารืออัยการบอกใช่ อัยการท่านหนึ่งนะครับอยู่ในกรุงเทพนะท่านบอกว่า ความผิดร้ายแรงเนี่ยมันบัญญัติไว้ลองจดไว้เลยนะพรบ ป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมพ.ศ. 2556 มาตรา 3 บัญญัติว่าความผิดร้ายแรงนั้นคือจำคุก4 ปีขึ้นไป เพราะถ้าคุณจะมอบมันต้องไม่ถึง4 ปีลงมา ไม่ร้ายแรงนะฮะ เพราะว่าคุณจะไปคิดเองไม่ได้ครับมันต้องอาศัยกฎหมายที่มีโทษทางอาญามาวินิจฉัยตรงนี้แหละ ประการสุดท้ายครับ อันนี้นี่อ๋อนี่ โทษนะทางนี้ก่อนมีแล้วเนี่ยความผิดร้ายแรงเนี่ยตามพรบป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ256มาตรา 3เนี่ยหมายถึงความผิดทางอาญาที่กำหนดโทษจำคุกตั้งแต่4 ปีขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นพอ4 ปีเป๊ะนี่ก็ถือว่าร้ายแรงคุณส่งมาไม่ได้แล้วถ้าคดีต่ำๆเนี่ยได้เพราะว่าหน้าที่หลักเนี่ยคือท่านต้องทำ และประการสุดท้ายที่สำคัญมากครับหน่วยงานที่จะดำเนินการแทนเนี่ย ต้องเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันปราบปรามการทุจริตก็คือปปท.ก็คือมุ้งเล็กของท่านนั่นแหละ ไม่ใช่ตำรวจนะตำรวจนี่เป็นเรื่องอื่น อาเชิญนี่คือเนี่ยฮะ คราวนี้ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน คณะกรรมการปปช.ใช้ดุลพินิจในการส่งมอบสำนวนให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาอาศัยตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอเขามาชี้แจงก็ต้องอ้างตรงนี้เลยว่ามีพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริต2561นี่นะครับในมาตรา28มาตรา28วรรคท้าย62วรรค2 61วรรค2 63มาตราเหล่านี้นะครับ ให้อำนาจคณะกรรมการปปช.ใช้ดุลพินิจ แต่ดุลพินิจนั้นต้องอยู่ใน หลักเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญนะเพราะมันเป็นกฎหมายลูก นะ หมายความว่าท่านต้องอธิบายมาว่าเพื่อประโยชน์ความยุติธรรมยังไงมันไม่ร้ายแรงยังไงและหน่วยงานที่ให้มาเนี่ยคือตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ป้องกันทุจริตยังไงกฎหมายตรงไหนบอก นะครับเขาใช้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าใช้ข้อ6เนี่ยเลิกแล้วนะครับข้อ6เนี่ยเลิกไปตั้งแต่ปี61เพราะฉะนั้นการใช้ดุลพินิจดังกล่าวเนี่ยจะต้องสอดคล้องหรืออยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญมาตรา234วรรคท้ายมิฉะนั้นจะใช้บังคับไม่ได้ตามมาตรา5แห่งรัฐธรรมนูญส่งผลในการสอบสวนดังกล่าว ไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่เองครับ